คะ
เปิดอะไรเปล่า
รู้ป่ะเนี่ย
บาบาใช่บาบานะ
ที่สถานที่ค่ะ
รังนกแลนด์ที่ไหนลูก
ไม่ใช่ครับ อยู่ในประเทศไทยครับ
อยู่ในประเทศไทยครับ อยู่จังหวัดอะไรครับ เบสรู้ไหมครับ จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกรุงเทพ
เออ
ฉะเชิงเทรา
จังหวัดฉะเชิงเทรา
วันนี้เราก็มาอยู่ที่รังนกแลนด์นะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เป็นคาเฟ่เก๋ๆนะคะ มี หุ่นฟางนกนะคะ ให้ได้ถ่ายรูปกัน แล้วก็ มีกิจกรรมให้เด็กๆทำเยอะแยะเลยค่ะ ก็เดินข้ามสะพานไป ตรงนี้จะเป็นรังนก ขึ้นไปข้างบนจะถ่ายรูปได้นะคะ ก็มองไปทางขวา ก็จะเห็นว่ามีหุ่นฟางนกเต็มเลยนะคะ เย็นๆอากาศน่าจะดีก็เดินถ่ายรูปกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินกลับไปดูกันนะคะ ว่าเด็กๆเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ที่นี่กิจกรรมเยอะนะคะ เนี่ยค่ะกำลัง น่าจะทำเทียนนะคะหุ่นฟาง กันสนุกสนานกัน
มีอยู่ช่วงหนึ่งลุงอะเป็นเลิฟเรื่องแบบอะไรก็ไม่รู้นู่นนี่นั่นนั่นนั่นนี่นั่นที่แบบว่าไม่มีความสุขเลยอ่ะ
ตามวัยของเขาค่ะ
ช่วงนี้ดี
ไม่ของเราหมดก่อนใช่ไหม ไม่ของเราหมดก่อนไม่
เดี๋ยวอีกสัก บ่ายๆเราจะย้ายไปคาเฟ่มีรถไฟ
เนี่ยยังไม่หมดได้ไหม
ไม่มีอีกที่นึงอ่ะ ที่เป็นรถไฟอ่ะเย็นเหมือนกัน
หมดแล้วอะยัง
ฮะนั่งรถไฟ โอ้ยไปแล้วมันบอกว่าไป
ขอยืมสีชมพูหน่อยได้ไหม
อันนี้ทำเทียนกันนะคะ
หมดแล้ว
ทำเทียน
ของยายเรายังไม่หมด
ตอนนี้เด็กๆอยู่กันที่ไหนคะ
เปิดอะไรเปล่า
รู้ป่ะเนี่ย
บาบาใช่บาบานะ
ที่สถานที่
รังนกแลนด์ที่ไหนลูก
ไม่ใช่ครับ อยู่ในประเทศไทยครับ
อยู่ในประเทศไทยครับ อยู่จังหวัดอะไรครับ เบสรู้ไหมครับ จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกรุงเทพ
เออ
ฉะเชิงเทรา
จังหวัดฉะเชิงเทรา เอาถ้วยมาไหมครับ
กินข้างบนเนี่ยข้างล่างก็ร่วง เจาะข้างบนก่อน
เสียงด้วยไอ้บุญ อันนี้เรารอทำใส่ใหม่นะคะ
อะไรไม่เกี่ยว ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจ้า
มาดูซิได้ยังได้ยัง
หนึ่งไอ้สี่คนชนะสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด
พี่เขาทำอะไร
ที่เขาบอกทั่ว
เอาฟังเบสฟัง
ถ้ามันขึ้นมาเป็นใหญ่ๆแล้ว
แบ่งกันหมุน
เหลืออะไรทำอะไรเนี่ย
แบ่งกันหมุนได้ไหม อันนี้เอาเบสหมุนลูก
สามเอ็ด
ไอ้ตัวนี้ตัวแสบสุดครับท่านผู้ชมตัวนี้ โอ้ยได้แล้ว
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
แหม อันนี้เป็นรูปปุยเมฆนะคะ เออรูปช้าง <laughs> จินตนาการสำคัญที่สุด
อุ้ยได้ดอกไม้
โหใหญ่จัง
อินไม่ได้ไม่ใครจะช่วยกินหน่อย
อ่ะถ่ายพร้อมกับผลงานหน่อยทุกคนเลยทุกคนเลยโอ้โหใหญ่จริง <laughs> โอเค
ค่ะก็เด็กๆนะคะขอเปิดประสบการณ์นะคะค็อกเทลสีนะคะอันนี้แอลกอฮอล์น้อยมากแทบจะไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะคะ ก็ดื่มกันค่ะคนละนิดละหน่อยได้ทานนะคะอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะมีชนแก้วด้วยนะคะก็ ค่ะก็มีเบสเบสยาโนแล้วก็อิงบุญนะคะ